สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับและก็เพื่อนนักขายที่รักทุกท่านครับ ทุกสัปดาห์ครับเรายังคงมีข้อคิดดีๆมาฝากเพื่อนนักขาย และวันนี้ผมอยากจะเล่าบางสิ่งบางอย่างครับ ช่วงชีวิตคนมีขึ้นมีลงครับ ตัวผมเองก็มีบางช่วงครับที่เจอปัญหากับชีวิตมากๆเลย และผมจำได้ครับครั้งนั้นเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปฟังบรรยายครั้งหนึ่ง มีปรมาจารย์หลายท่านที่น่าศรัทธามากแล้ววันนั้นมีการพูดคุยกันถึงข้อคิดมุมมอง ผมจำไม่ลืมเลยครับและผมเอาสิ่งเหล่านั้นล่ะมาแก้ไขตัวเองแล้วเราก็ประสบความสำเร็จกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วันนั้นมีการพูดคุยกันถึงเรื่องห้าถึงครับ ถ้าจดได้ลองจดไปใช้ดูนะครับห้าถึงเขาบอกว่าคนเราจะรวยได้คนเราจะประสบความสำเร็จได้น่าจะประกอบไปด้วยห้าถึง ผมตั้งใจฟังมากเลยครับเขาบอกถึงที่หนึ่งก็คือตาถึงครับ ถ้าจะทำธุรกิจให้รวยตาถึงเป็นยังไงมองให้ไกลครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า vision ธุรกิจที่เราทำเนี่ยมองไปไกลๆครับว่าอนาคตมันใช่หรือไม่เทรนด์ของมันใช่หรือไม่ ตาถึงครับ เขาบอกว่าสองนอกจากตาถึงแล้วใจต้องถึงด้วยครับ ผมจำได้นะครับมีคนทักผมมากเลยตอนที่ผมตัดสินใจลาออกจากทหารตอนนั้นยศพันตรี คุณนึกเอานะครับเมื่อสิบปีที่แล้วผมติดยศพันตรีแล้วผมต้องลาออกมา หลายคนกังวลกับเรามากผมเองก็กังวลครับแต่ในที่สุดต้องขอบคุณตัวเองที่ใจถึงครับที่กล้าตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างเพราะถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ครับ ตาถึงใจถึง มือต้องถึงครับ ในการทำงานเนี่ยถ้าเราไม่รู้จริงเรียนรู้ให้มากขึ้นครับหาคนที่เก่งๆมาช่วยงานเราครับ เรียนรู้ให้มากขึ้นฝีมือต้องถึงครับถ้าเราไม่ถนัดอย่าไปทำครับถ้าเราไม่รู้จริงอย่าไปทำครับเพราะถ้าทำไปแล้วคุณอาจจะล้มเหลว ฉะนั้นเรียนรู้ให้มากขึ้นตาถึง ใจถึงมือถึง ข้อที่สี่ครับ เงินทุนต้องถึงครับ ในการทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จถ้าเราเงินทุนไม่มากพอลำบากครับที่จะประสบความสำเร็จ หลายครั้งเราลงทุนเราไม่ค่อยได้คิดถึงก๊อกสองก๊อกสามลงทุนรอบเดียวหมดเลยพอเจอปัญหานิดเดียว มันประสบความสำเร็จได้ครับถ้ามีเงินสำรอง แต่พอเรามั่นใจเราใส่ไปหมดเลยแล้วเราก็ไม่มีเงินสำรองครับฉะนั้นบางครั้งเรื่องเงินก็สำคัญใช่ไหมครับกี่ถึงแล้วครับตาถึงใจถึงมือถึงเงินถึงเขาบอกว่าถ้าครบสี่ถึงเนี่ยน่าจะรวยได้แล้ว ขาดอีกถึงนึงครับถ้าเรายังไม่รวย บุญต้องถึงครับ ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงของการออกพรรษา มีกฐินผ้าป่ามากมายเลยครับ บุญเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรทำไมอ่ะนักขายเองถูกสอนว่าให้เชื่อตัวเองนะครับ ชีวิตเราเป็นคนกำหนด ใช่ครับ ชีวิตเราเป็นคนกำหนด แต่ยอมรับไหมครับ เก่งก็ยังมีเฮง คนเรายังมีเรื่องของดวงดี วาสนาดีโชคดี ฉะนั้นบุญกุศลมีจริงครับ อดีตเราอาจจะมีบุญมากครับ ถ้าเราใช้ไปมากๆ บุญมันก็พร่องได้ ถ้าบุญพร่องได้ เติมได้ไหมครับ เติมได้ครับ เขาบอกว่าชีวิตคนเราก็เหมือนกับเรือลำหนึ่งแหละครับ เรือที่มันอยู่ในน้ำ เวลาน้ำมันแห้ง มันก็วิ่งยากครับ แต่ถ้าน้ำมันเยอะ ก็เรือลำเดิมมันก็วิ่งง่ายขึ้นครับ ฉะนั้นบางครั้ง ลองครับ ลองให้เวลากับการทำบุญทำทานบ้าง ทำงานหนักอย่างเดียวก็ดีครับ แต่ถ้ามันมีบุญมาเสริมด้วย มันน่าจะดีกว่าใช่ไหมครับ แล้วพบกันบนเส้นทางความสำเร็จครับ